นี่คือกลุ่มเด็กผู้ชายในวัยเดียวกัน เด็กตัวเล็กคนนี้ชื่อ แน็ก ฟันผุ ป่วย ไม่สบาย นอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ลูกดิฉันป่วยอยู่อะค่ะ แล้วฉันจะรีบไปทำงานทันทีเลยนะคะตายแล้วลูกแม่
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้แน็กป่วย ไปดูกัน เมื่อก่อน แม่พยายามจะแปรงฟันให้แน็ก
นี่หนึ่ง ทำไมอ่ะ
แน็กบอก ฮะ อะไรนะ อ๋อ แน็กไม่แปรง แม่ก็ยอม นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แน็กป่วย ไม่สบาย เพราะว่าการแปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ซี่แรก มีส่วนช่วยให้ลูกโตไว แข็งแรง ฉลาด รักลูกต้องแปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ซี่แรก ลูกรักฟันดี เริ่มที่ซี่แรก